ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ที่เราดูกันมาถึงคลิปนี้นะคะ มาดูว่าคลิปนี้นะคะจะบอกอะไรเราบ้างนะคะ ครั้งนี้เป็นการหาแรงลัพธ์กรณีที่มีสามแรงมากระทำและเขาไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันนะคะคำว่าแนวเดียวกันนะคะ ก็คือไม่ได้อยู่ในแนวแกน x เดียวกันแบบภาพนี้นะคะ อันนี้คือแกน x เนอะและไม่ได้อยู่ในภาพในแนวเดียวกันแบบแกน y นะคะ เขาอยู่แบบกระจัดกระจายเลยนะคะอ่ะมาดูนะคะ จากโจทย์นะคะ เด็กชายสามคนออกแรงแย่งโปสเตอร์การ์ตูนเรื่องหนึ่งนะคะ โดยคนแรกดึงโปสเตอร์ไปทางทิศตะวันตก สิบ นิวตัน เหลือบมองอ่าทิศเหนืออยู่ด้านบนนะคะ ทิศตะวันตก สิบ นิวตัน โอเค เขียนได้แบบนี้นะคะ หนึ่งช่อง หนึ่ง นิวตันนะคะ หรือจะว่า หนึ่ง นิวตัน หนึ่ง เซนก็ได้หมดเลยนะคะสองนะคะ คือออกแรง ห้า นิวตันทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อ่า ตะวันออกเฉียงเหนือ สามนะคะ ประโยคที่สาม เด็กชายอีกคนออกแรงดึงโปสเตอร์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จงหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อโปสเตอร์นั้น สมมติโปสเตอร์อยู่ตรงนี้ลูก สมมุติ ไม่ใช่สมมุติค่ะ เรื่องจริงลูก อ่ะ นี่คือโปสเตอร์ครูนะ นะคะ เวลา เว เวลาจะทำนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เราต้องหาแรงลัพธ์ที่มาทำมุมกันก่อน เรา เราเลือกเจ้าสามเหลี่ยมนี้ก่อนนะคะ ในการคำนวณเนอะ จะได้ง่ายนะคะ จะได้คิดในแนวเดียวกันได้นะคะ ถูกไหม ถ้าเป็นแบบนี้มันจะคิดง่ายกว่า ใช้สูตร ซิกมา F เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง ก็ได้ ใช่ไหมคะ มันง่ายกว่าที่จะคิดแบบนี้เนอะ เพราะฉะนั้นเราจัดการในกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ เราทำการนะคะ ลากเส้นประสองแรงนะคะ จากนั้นนะคะ เราลากเส้นทะแยงมุมออกมานะคะ พอเราสร้างลากเส้นทะแยงมุมออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเจ้าแรงสองแรงที่เป็น ห้า นิวตันกับ ห้า นิวตันนะคะ เขาก็จะหายไป เหลือแค่ แปด นิวตันนะคะ ที่เราหาได้จากแรงลัพธ์เมื่อกี้ หนูลองวาดดูลูก ถ้าเป็น ห้า นิวตันนะคะ ถ้าเราให้เป็น ห้า เซนเนาะ กับ ห้า เซนนะคะ หนูลองวาดดูต่อออกมา <coughs> ขอโทษค่ะอ่ะ ต่อออกมาแล้ววาดดูนะคะ จะได้ประมาณ แปด นิวตันออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยลูกนะคะ ก็หายไป เหลือเป็นแค่แรง สอง แนวแรงมากระทำนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พอเป็นแบบนี้เราสามารถคำนวณโดยใช้สูตร ซิกมา F เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง ได้นะคะ ทำไมเราไม่ใช้พีทาโกรัสล่ะครู อ้าว หนูมันไม่ได้ตั้งฉากกันลูกนะคะ พีทาโกรัสใช้เมื่อตั้งฉากนะคะ อันนี้ใช้เมื่ออยู่ในแนวเดียวกันนะคะ อ่ะ เห็นไหมลูก ได้แบบนี้นะคะ เราก็แทนค่าเลยนะคะ ตามสมการที่เราร่ำเรียนมานะคะ ซิกมา F เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง นะคะ เอฟ หนึ่ง สิบ นิวตัน ติดลบ ทำไมติดลบล่ะลูก ก็ทิศขวามือเป็นบวก ทิศซ้ายมือเป็นลบ ถูกต้องไหมคะ แปด นิวตันอยู่ขวามือ โอเค เป็นบวกนะคะ ได้ออกมาเป็นลบสอง นิวตันนะคะ ลบสอง นิวตัน เพราะฉะนั้นแรงลับ แรงลัพธ์จะมีขนาด สอง นิวตัน ทิศซ้ายมือ เห็นไหมคะ ลบหน้าสอง อันนี้ครูเขียนตกไปนะลูก นี่นะ ลบสอง นิวตันนะคะ ลบแสดงทิศนะคะ สอง นิวตันแสดงขนาด ถูกต้องเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนจัดการนะคะ สร้างรูป สร้างกรอบสี สร้างสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ โดยเราจัดการในกรอบสีเหลืองก่อนนะคะ เราจะจัดการโดยการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมาลูก หนูก็จัดการเลยนะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมา นี่ไง หนูลากให้มันขนานกันสองเส้น เส้นนี้กับเส้นนี้ให้ขนานกัน เส้นนี้ให้ขนานกับเส้นนี้ด้วยนะคะพอขนานกันเสร็จ หนูวัดเลยลูกว่าทะแยงมุมตรงนี้ได้ขนาดเท่าไหร่นะคะ ได้ขนาดเท่าไหร่ หนูเขียนออกมาเลยนะคะ พอวัดเสร็จ การที่เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดค่าแล้วตอบออกมาได้นะคะ หนูต้องกำหนดด้วยว่า หนึ่ง นิวตันเท่ากับ หนึ่ง เซนนะคะ หนูถึงจะตีสเกลตามจริงแล้ววัดออกมาได้นะนะคะ จากนั้นเมื่อเขียนแผนภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าแรงมันอยู่ในทิศตรงข้ามกันนะคะ ก็สามารถคำนวณต่อได้เลยนะคะ โดยการคำนวณอาจจะใช้ในรูป ซิกมา F นะคะ เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง นะคะ หรือจะใช้การเขียนรูปแบบหางต่อหัวก็ได้นะคะ อันนี้วิธีการนี้นะคะ เรื่องนี้สามแรงเนี่ยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะครูไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ แต่นี้สิเน้นนะคะ กรณีที่แรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์ แน่นอนว่าเด็กๆคุ้นชินว่าถ้ามันทำต่อวัตถุที่หยุดนิ่งอยู่แล้วนะคะ มันจะทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะคะ หรือ หรือ หยุดนิ่งถ้าแรงลัพธ์เป็นศูนย์นะคะ ครูอาจจะพูดเร็วไป เอาใหม่นะลูก กรณีที่แรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุที่หยุดนิ่ง แล้วแรงลัพธ์นั้นเป็นศูนย์ นะคะ แน่นอนว่ามันจะหยุดนิ่ง หยุดนิ่งเหมือนเดิมนะคะ เขาจะรักษาสภาพการหยุดนิ่งไว้นะคะ โดยเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ ก็คือสมมติมีกล่องอยู่ หนึ่งกล่องนะคะ เหมือนเดิม นักเรียนผลักตรงนี้หนึ่งนิวตัน ผลักทางนี้หนึ่งนิวตันนะคะ แรงทั้งสองหักล้างกันพอดี ถูกไหมลูก หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์เนาะนะคะ แน่นอนว่ากล่องหยุดนิ่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเป็น วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วค่าหนึ่ง แล้วแรงลัพธ์ดันเป็นศูนย์พอดีนะคะ คือมีแรงมากระทำนั่นแหละ แต่ว่ามันดันเป็นศูนย์พอดีนะคะ วัตถุเนี่ยจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่เอาไว้ โดยนะคะ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทิศทางเดิมด้วยความเร็วคงที่ หมายความว่ายังไง สมมุตินักเรียนปั่นจักรยานลูก นะคะ ปั่นจักรยาน นักเรียนวิ่งดีกว่า นักเรียนวิ่งนะคะ กำลังวิ่งไป นะคะ ทีนี้ดันมีคนมาดึงเสื้อหนู นะคะ สองข้าง ดึง สองนิวตัน ข้างนี้ก็สองนิวตันเหมือนกันนะคะ ดึงแบบนี้ สองนิวตัน ฝั่งนี้ก็สองนิวตันนะคะ แรงที่เขาออกแรงดึงของหนูคนละข้างเนี่ยค่ะ ดันหักล้างกันเป็นศูนย์นิวตันพอดีนะคะ พอเป็นศูนย์นิวตันแน่นอนว่าหนูก็ไม่ได้ล้ม หนูก็ไม่ได้หยุดนะคะ แต่หนูก็ยังคงวิ่งไปได้เหมือนเดิมนะคะ เขาดึงแล้วปล่อยอะเนาะ ดึงฟึบแล้วก็ปล่อยนะคะ แน่นอนว่าคุณก็ยังวิ่งไปทางเดิมได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นที่มาของวัตถุยังรักษาสภาพการเคลื่อนที่เอาไว้นะคะ โดยเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิมและมีความเร็วคงที่ นะคะ สรุปสั้นๆเลยนะคะ ถ้าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์ นะคะ วัตถุหยุดนิ่งอยู่แล้วก็จะหยุดนิ่งเหมือนเดิมไม่ไปไหนนะคะ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่อยู่ วัตถุก็จะรักษาสภาพการเคลื่อนที่เอาไว้นะคะ โดยจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิมด้วยความเร็วคงที่นะคะ อันนี้คือแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์เหมือนกัน แต่ทำกับวัตถุที่หยุดนิ่งนะคะ อันนี้ก็แรงลัพธ์เท่ากับศูนย์เหมือนกัน แต่ทำกับวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่ โอเคนะคะ จบแล้วนะคะเด็กๆทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย